โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักนะครับทุกคนทางบ้านนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยววิดีโอนี้ผมจะพาท่านผู้ชม มันน่วงอะไรวะเนี่ย กระตุกพาท่านผู้ชมมันน่วงดูน่วงเนาะเออว่ะมันรถมันเยอะไปเหรอใช่เหรอรถมันเยอะเหรอใช่เหรออุ๊ย รถเต็มเลยบัดโถเอ้ยโอเคเดี๋ยวผมขายรถก่อนนะตัดโอเคตัดมาตรงนี้เลยโอ้ลื่นขึ้นเยอะเลยนะครับผมก็คือจากวิดีโอที่เราเปิดตัวรถไอ้คันนี้มานะครับท่านผู้ชมคือจะเอาไปส่งลูกค้าแล้วมันจมนะครับผม ที่เดิมเลยนะครับผม เดี๋ยววิดีโอนี้นะครับท่านผู้ชมผมก็จะเอารถไถมาดึงขึ้นนะครับไม่แน่ใจว่าจะขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้เอารถไถใหม่ด้วยนะ รถไถใหม่ที่มอดใหม่นะท่านผู้ชมเป็นมอดใหม่นะครับท่านผู้ชมครับมัน5R หรือเปล่าผมจำไม่ได้ 5R เนี่ยตัวเนี้ย 5R จะมี 5R กับ 5E 5R Series 5E Series ใช่ไหม แล้วก็นี้ก็จะเป็น 5M Series โอเคคือเอาตรงๆผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก แต่ว่าวันนี้คือลงมอดใหม่ก็คือเป็น 5R นะครับผม ตัวนี้จะก็เป็น 5E ก็จะเป็นตัวเล็กกว่าอันนี้ผมก็อันนี้ลงมาใหม่ก็จะเป็น 5E 5R 5E ลงมาก่อนแล้วไหนดูที่แต่งอะไรได้บ้าง แต่งอะไรได้บ้างหยอไหนดูดิแต่งอะไรได้บ้างหยออันนี้สามารถติดผานได้ แต่งเครื่องได้ 5001R 5005 5090R 5080R 5100R อะไรวะเนี่ยเฮ้ย อันนี้ก็สามารถเปลี่ยนยางได้นะครับผม วันนี้เราจะไป ดึงรถเราก็ใช้ลายที่แบบว่ามันโหดๆหน่อยแล้วกันนะครับผม นี่มันต้องพ่อคนนี้ผมชอบนะยางที่แบบว่าดุๆอ่ะท่านผู้ชม อันนี้ก็ใส่กระจังหน้าไปได้ อันนี้ก็แต่งแบบว่า แต่งอะไรวะน่ะแต่งกระจกเหรอไม่แต่งภายในได้ด้วยเหรอ เฮ้ยมีสลูปด้วยเหรอ เฮ้ยมีสลูปด้วยท่านผู้ชม โอ้โหโคตรเอาอ่ะ อันนี้มีกล่องนะครับ อันนี้มีตัวยกด้วยนะครับผม เฮ้ยเราติดตัวยกไปด้วยไหม เออว่ะ ผมติดตัวยกไปด้วยดีกว่าว่ะ โอ้ถ้าเรามีตัวยกมันก็จะมี control นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราติดตัวยกไปด้วยดีกว่าเดี๋ยวเรามาหาจอห์นเดียดีกว่า จอห์นเดียมันต้องเป็นตัว J ใช่ป่ะนี่ไง ตัวยกจอห์นเดียนะครับน่าจะมีนะครับผมโอ้โหนี่ไงซีรีส์ M ซีรีส์ R นี่ไงอ๋อมี R โอเคซีรีส์ M ซีรีส์ R มีอีกเปล่า ไม่มีแล้วนะครับผม ซีรีส์ R ก็น่าจะเป็นตัวนี้อ่ะเนาะลองซื้อมาดูดิ เป็นมอดใหม่นะครับท่านผู้ชมเป็นมอดรถมอดใหม่เลย มอดแท้นะครับเป็นมอดแท้ อ๋อนี่ไง เดี๋ยวผมจะเอาอะไรไปด้วยดีวะ เอาอะไรติดไปด้วยดีวะเดี๋ยววันนี้ผมจะใช้รถลากนะผมจะไปวิ่งไปเองนะ ผมจะใช้รถลากนะครับผมไม่แค่ซื้อก็หมดเวลาไปเยอะแล้ว เอาเป็นตัวโฟล์คลิฟต์ไหม โอ้โหไม่มีสีเขียวอีก เอาเป็นตัวโฟล์คลิฟต์ดีกว่าเนาะ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะซื้อได้หรือเปล่านะเอ้ยว่ามันจะต่อได้หรือเปล่า น่าคิดว่าน่าจะต่อได้นะ คือผมอยากต่อผ่านมากเลยท่านผู้ชม เฮ้ย เอาดีๆต่อไม่ได้เหรอ โอ้ยบ้าเดี๋ยวผมหาก่อนนะตัดโอเคได้แล้วนะครับผมนี่ มอดแทนนะเนี่ย ไม่มีเสียงบุกกี้เหรอ โอ้โหมีอยู่ท่านผู้ชม โอ้โห อุ้ย เสียงแต่ โอ้โหมอดแท้นะเนี่ยโอ้โหสุดยอดนะผมชอบนะมอดแท้ โอเค เดี๋ยววันนี้จะไม่ได้วิ่งไปเองนะ เดี๋ยววันนี้จะเอาผานไปด้วยมาผานหลังดูดิ ผานหลัง มาผาน5ไปเลยผาน4ไปเลยเอาผาน5ดีกว่า สีเขียว โอเค แล้วก็จะเป็นในส่วนของโลเบสนะครับกับ โลเบสกับรถลากนะครับผม โลเบสกับรถลากเหรองั้นเหรอมาเดี๋ยวหาโลเบสก่อน โลเบสนะครับท่านผู้ชมครับ เอาโลเบสตัวไหนดีหรอ ตัวไหนดีหรอฮะ โลเบสตัวสั้นๆแล้วกันเนาะท่านผู้ชมเนาะ สั้นๆแล้วกันขอเป็นสั้นๆป้อมๆละกันเนาะท่านผู้ชมเนาะ ขออนุญาตตัวนี้เลยละกันแต่มันสูงนะตัวนี้คือมันสูงจัดเลยนะ สูงแต่ว่ามันก็ยังสั้นอ่ะแต่มันก็สั้นดีอ่ะมันสูงแต่มันก็สั้น ตัวนี้มันก็ยาว เอาตัวนี้ไปไหม ตัวนี้ไปก็ได้อ่ะ เดี๋ยวนี้เอาหัวลากที่แบบว่าวิเศษหน่อยนะครับผม <laughs> นี่ไอเอานี่ไอนี่เลยนี่เลย <laughs> หัวลาก แบบว่า ไม่มี option อะไรเลยนะครับผมนะหัวลากที่แบบแน่วันนี้เรามาตีมเขียวนะครับผม เรามาตีมเขียวนะครับ ตีมเขียวเขียวนะครับผมนี่ เฮ้ยดูการขึ้นรถเขาดิ มาดูกันว่าวันนี้จะลากไหวหรือเปล่านะท่านผู้ชม ขับขวาด้วยนะประเด็นน่ะ ไอติมครับไอติมมีใครซื้อไอติมหรือเปล่าครับ โอเคเดี๋ยวผมย้ายจอห์นเดียไปไถก่อน ไปช่วยเขาก่อน ถอยหลังขึ้นเนาะ ย้ายอย่างยิ่งใหญ่ไม่รู้จะช่วยได้หรือเปล่าด้วย ไอตัวข้างหน้าเราสามารถถอดได้นะคือผมเอาไปด้วยมันผมว่า กะว่าจะเอาไปยกด้วยไง เดี๋ยวผมไอ้นี้ก่อนเดี๋ยวลองเอาหางขึ้นก่อน โอเคน่าจะได้ครับผมโอ้โหเต็มพอดีเลยว่ะ ไม่คิดว่ามันจะเต็มขนาดนี้โอ้โหดูการขึ้นรถ แม่ เดี๋ยวพี่มันยังขาดอยู่อย่างนึง นั่นก็คือ ตัวสลิงนะครับผมมันจะขาดอยู่ลูกพี่ยังไม่ครบ ไหนล่ะ อยู่ใส่ล่ะ อยู่ใส่ล่ะลูกพี่เอ้ยนี่ไง มันยังขาดนะครับผมยังขาด เรายังมาไม่หมดนะครับ เอาละมา เอาตัวนี้ไปก็ครบแล้วนะครับผม โอ้โหฟังเสียงรถไอ้นี่เลย เสียงรถไอ้ รถลากเราอะ <laughs> รถลากแบบคลาสสิก โอเคผมดับเครื่องจอห์นเดียร์แล้วนะครับ ไปครับ โอ้โห เอาเรื่องจัด โหมาดูว่าจะลากไหวหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม นี่ โอ้โหวันนี้มาตีมเขียวฮะวันนี้มาตีมเขียว โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยววันนี้เอาเนินนี้ไหมขึ้นเนินนี้ไหมเนินนี้กับเนินนั้นมัน ผมว่าเนินนี้มันชันกว่านะ คือไปไม่ว่าจะเลี้ยวซ้ายหรือตรงมันเนินมันเจอเนินหมดเลยเว้ยท่านผู้ชม เอางี้เดี๋ยวเราไปเนินนู่นแล้วกัน ไม่ว่าจะไปทางไหนมันเจอเนินหมดเลยครับผม ไปครับอืดโอ้โห โอ้ว้าวเจอคน โอ้ไม่เป็นไรเจอเนินก็ตัดอ่ะ เจอเนินก็ตัดนะครับผม โอ้โหมาแค่นี้มันก็อืดแล้ว ขับขวาได้นะประเด็นอ่ะโอ้โหโคตรชอบอ่ะ ขับขวาด้วยนะครับผม รถประเทศไหนวะประเทศไทยหรือเปล่าวะ ไม่ใช่ไทยนะครับ ขับขวาด้วยขับขวาได้ อืดอืดใส่เกียร์อยู่ต่ำที่หมายน่าจะก้ม น่าจะต้องก้มแบบเนี้ย ก้มใส่เกียร์ เอาเฮ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ยเสียจังหวะหมด เอาใหม่ดิ เดี๋ยวผมจะเปิดตัวนี้ลองให้ดูเกียร์ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ใส่เกียร์3นะครับผมลากขวาหน้าดูนะ ลองซูมดูเอานะใครดูใน YouTube นะ อืดอืด4ครับผม อยู่หลุม โอ้แล้วมึงมาจอดตรงนี้นี่นะ หลุมเจอหลุมด้วยเนี่ย โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้โห ไหวปะเนี่ย ลากขึ้นเนินแต่มันก็ไปเรื่อยๆได้เรื่อยๆนะ เฮ้ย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  มีกระตุกนิดหน่อย อะไรวะเนี่ยโอ้โห ถ้าเป็นหัวลากวันโว่สบายเลยนะครับ โอ้โห คือเนินฝั่งนู้นอ่ะมันชันกว่าฝั่งนี้อีกนะท่านผู้ชม เนินทางนู้นอ่ะชันกว่าทางนี้อีก โอ้โห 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 ไหวปะเนี่ยลูกพี่โอ้ยตายเถอะโอ้โห ลูกพี่เอ้ยมันไหวปะเนี่ย เฮ้ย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 เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ โอ้โหไหลจืดเลยอ่ะเกียร์พังเลยนั่นน่ะถ้าเป็นแบบนั้นอ่ะ ไหวปะเนี่ย AI ก็ทำงานไม่ได้นะครับผมเพราะว่า ไม่น่าจะทำงานได้อะ ได้ปะ ไม่ได้นะครับผม โอ้โหมันเนินแค่นี้เองแต่ใกล้ถึงแล้วนะใกล้ถึงแล้วนะ โอเคเพื่อเป็นการประหยัดเวลานะครับท่านผู้ชม ขออนุญาตตัดนะโอเคตัดโอเคตัดมาตรงนี้เลยโอเคครับผมก็คือวิดีโอนี้เนี่ยจะย้ายอย่างเดียวนะท่านผู้ชม จะย้ายอย่างเดียวนะเดี๋ยววิดีโอหน้าค่อยไป ทำการดึงแล้วกันนะท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป เดี๋ยวผมอัดขึ้นเนินนี้ก่อนนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวผมอัดขึ้นเนินนี้ก่อนแล้วกันนะ โอ้โหเป็นไงคุณปู่เป็นไง คุณปู่ที่ไม่มี option อะไรเลยนะครับผม เอาเฮ้ย อย่าจุดอย่างนั้นเลย ไม่มี option อะไรทั้งสิ้นเลยนะครับรถคุณปู่คันนี้ โอ้โห อันนี้เป็นเพลาแบบว่าโรเบตสามเพลานะครับสามคานนะครับผม ถูกป่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสามไอ้ที่เป็นสามล้อแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แล้วก็ คือตัวนี้มันจะเหมาะสำหรับรถหัวลากที่เป็นเพลาเดียวนะครับผมเพราะว่ามันสั้นมาก โอ้โห ไหวป่ะเนี่ยเอ้ยคุณปู่มันไปได้เรื่อยๆนะแต่ว่าค่อนข้างที่จะอืดเหมือนกันนะครับผม โอ้ดูล้อเขาดิดูล้อเขาดิดูล้อเขาดิ โอ้โหอัดคุณปู่ขึ้นเขาครับผมแหมจริงๆเลยเชียว อัดคุณปู่ขึ้นเขาครับ ย้ายจอห์นเดียร์ขึ้นเขาครับผม สุดยอดจังมันเลยคุณปู่โอ้โหสุดยอดสุดยอดท่านผู้ชมสุดยอด คันเร่งมีก็ไม่เหยียบนะครับผม ปล่อยให้รถบึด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 ไป คันเร่งมีไม่เหยียบอ่ะ เอ๊ะทำไมเขาไม่เหยียบคลัตช์เลยวะ คุณผู้ชมเห็นไอ้นี่ไหมเนี่ยไอ้คันเร่งอ่ะอันเล็กๆอ่ะ โอเคมาได้แล้วเว้ย มาได้แล้วโอ้โห แม่งกว่าจะผ่านมาได้ครับผม ค่อนข้างที่จะลำบากอุ้ย อ๋อหางติด โทษทีพี่โทษทีผมอินไปหน่อย โทษทีละกัน เนี่ยคุณปู่ก็ซิ่งได้เหมือนกันท่านผู้ชม คุณปู่ก็ซิ่งได้เหมือนกัน อืดอืดนี่เลยนี่เลย ต้องคนคนนี้ โอ้โหคุณปู่ครับคุณปู่ครับโอ้โห โอ้ยหลบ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  ใจเย็นใจเย็น ไอติมครับไอติม รถขายไอติมมาแล้วนะครับผม ฮะเราอยู่ในมุมมองอันนี้ด้วยวะ แล้วจะกลับรถยังไงวะเนี่ยเฮ้ยอย่าโลมนะเว้ย โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับวิดีโอนี้เอาไว้ เดี๋ยวดูกันต่อในวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับเอาเฮ้ยอะไรวะเนี่ย ตับโอ้โหโคตรสมจริงเอาไปดูกันต่อในวิดีโอหน้าครับว่าเราจะช่วยยังไงอันดับแรกคือน่าจะต้องช่วยลูกก่อนนะครับผมช่วยพ่วงดึงขึ้นมาก่อนแล้วกันนะครับผม เจอกันใหม่ครับวิดีโอหน้าสวัสดีครับ